สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้ครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์สยองขวัญที่เป็นตำนานของหนังสยองขวัญในยุคปัจจุบันหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยได้ชื่อว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดในโลกมาแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจะมีชื่อเรื่องว่า Suspiria เป็นเรื่องราวของซูซี่ที่เดินทางมาที่ประเทศเยอรมนีเพื่อเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนบัลเล่ต์ชื่อดัง เมื่อเธอก้าวลงมาจากเครื่องบิน เธอก็พบว่าด้านนอกมีพายุฝนตกหนัก เธอจึงได้จัดการโบกรถแท็กซี่เพื่อเดินทางไปที่โรงเรียน เมื่อซูซี่มาถึงที่โรงเรียนแล้ว เธอก็ได้พบกับหญิงสาวแปลกหน้าคนหนึ่งที่วิ่งหนีออกมาจากโรงเรียนแล้วเข้าไปในป่า ซูซี่มองตามเธอไปแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เธอพยายามกดกริ่งเรียกคนข้างในให้มาเปิดประตูให้ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับกลับมา ซูซี่จึงได้ตัดสินใจไปพักค้างคืนที่โรงแรม ในขณะที่ซูซี่กำลังเดินทางไปที่โรงแรม เธอยังคงเห็นหญิงสาวคนนั้นวิ่งหนีอะไรสักอย่าง แพทได้หนีออกมาจากโรงเรียน และเข้าไปขออาศัยอยู่ที่คอนโดของเพื่อน เพื่อนก็เลยถามแพทว่าเธอหนีอะไรมา แล้วนี่เธอถูกไล่ออกมาจากโรงเรียนเหรอ ซึ่งแพทก็บอกเพื่อนของเธอไปว่า ถึงเธอจะพูดอะไรออกไปก็ไม่มีใครเชื่อ ตอนนี้เธอจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แพทได้ขอตัวจากเพื่อนเพื่อไปเข้าห้องน้ำ เธอเห็นดวงตาของใครสักคนกำลังจ้องมองเธอผ่านทางหน้าต่าง ก่อนที่หน้าต่างจะเปิดออกอย่างแรงเพราะพายุฝน แพทกรีดร้องมาเสียงดังด้วยความตกใจ ก่อนที่เพื่อนของเธอจะตามเข้ามาและปิดหน้าต่างให้ เพื่อนของแพทได้บอกกับเธอว่าไม่มีอะไรหรอก แพทก็แค่เห็นภาพหลอนไปเองก่อนที่เธอจะเดินจากไป แพทที่รู้สึกสงสัยจึงได้เดินไปที่หน้าต่าง เธอพยายามเพ่งมองไปยังความมืดที่ด้านนอก ก่อนที่จะมีมือของใครบางคนมาจิกหัวเธอ แล้วก็ชากตัวของแพทออกไป เพื่อนของแพทได้ยินเสียงกรีดร้อง เธอจึงได้พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครสักคนโผล่ออกมา แพทได้โดนลากตัวออกมาที่ระเบียง และถูกมีดกระหน่ำแทงร่างของเธอจนพรุน ฆาตกรได้เอาสายไฟมารัดคอของแพทเอาไว้ แล้วกระหน่ำแทงเธอซ้ำอีกรอบ จนเลือดท่วมไปทั่วทั้งตัว หลังจากนั้นมันก็ผลักตัวของแพทตกลงมาทะลุหลังคาจนตายอย่างน่าสยดสยอง เพื่อนของแพทที่โชคร้ายก็ถูกเศษกระจกปักไปตามร่างกาย และเสียชีวิตเฉกเช่นเดียวกับแพท ในเช้าวันต่อมาซูซี่ได้เดินทางมาที่โรงเรียนอีกครั้ง เธอเดินเข้าไปในโรงเรียนที่ค่อนข้างจะวุ่นวาย เทรนเนอร์และครูฝึกออกมาให้การต้อนรับซูซี่ ก่อนที่จะแนะนำเธอให้รู้จักกับมาดามแบรงรองผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งนี้ เธอได้เดินเข้ามาคุยกับซูซี่ และบอกว่าผู้อำนวยการของโรงเรียน เดินทางไปทำธุระที่ต่างประเทศ เมื่อวานนี้มีเรื่องวุ่นวาย มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งถูกไล่ออก ก่อนที่เธอจะถูกฆาตกรรมอย่างน่าสยดสยอง พวกตำรวจจึงได้เดินทางมาที่นี่เพื่อสอบปากคำทุกคน มาดามแพรงได้บอกข่าวร้ายกับซูซี่ว่าเธอยังคงหาห้องพักให้กับซูซี่ไม่ได้ เพราะตอนนี้ห้องพักที่โรงเรียนเต็มหมดแล้ว มาดามแพรงก็เลยเสนอว่าจะให้ซูซี่ไปพักที่นอกโรงเรียน ร่วมกับนักเรียนคนอื่นแทน ซึ่งซูซี่ก็ไม่ได้เสียใจอะไร เทรนเนอร์ได้แนะนำให้ซูซี่ไปทำความรู้จักกับนักเรียนทุกคน โอก้าได้เข้ามาแนะนำตัวกับซูซี่ว่าเธอคือ roommate ของซูซี่ที่ซูซี่จะได้ไปอาศัยอยู่ด้วย ในขณะที่เธอกำลังใส่รองเท้า เธอก็ดันเผลอไปทำกระเป๋าของซาร่าตก ซาร่าจึงได้เข้ามาทำความรู้จักกับซูซี่ที่ภายในบ้านของโอก้า เธอกับซูซี่ได้พูดคุยกันว่า ถ้าเรียนจบจากที่นี่แล้ว พวกเธอมีความฝันว่าจะทำอะไร โอก้าได้เล่าให้ซูซี่ฟังว่าแพทเด็กนักเรียนสาวที่เพิ่งจะถูกฆาตกรรมไป เธอชอบก่อเรื่องวุ่นวาย และคอยสร้างปัญหาให้กับโรงเรียนอยู่ตลอดเวลา แถมยังชอบแส่เรื่องของชาวบ้านทำให้ซูซี่นึกถึงตอนที่เธอเจอกับแพท เธอจำได้คร่าวๆว่าตอนนั้นแพทพูดคำว่า ความลับกับดอกไอริส โอก้าก็เลยบอกซูซี่ว่าซูซี่ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจอะไร คนอย่างแพทนั้นมีปัญหากับคนอื่นไปทั่ว รุ่งเช้าที่โรงเรียนมาดามแรงได้เดินมาบอกกับซูซี่ว่าตอนนี้ทางโรงเรียนหาห้องพักให้เธอได้แล้ว พร้อมบอกให้เธอย้ายเข้ามาอยู่ในวันนี้เลย ซูซี่ก็เลยบอกมาดามแบงว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าเธอขอจะอยู่กับโอก้าต่อไป มาดามแบงก็เลยบอกว่าไม่เป็นอะไร เธออยากจะทำอะไรก็ตามใจเธอ ก่อนที่มาดามแบงจะเดินจากไป ซูซี่ได้เดินมาใส่เสื้อคลุม และเดินตามเพื่อนๆไปที่ห้องเรียน ระหว่างทางเธอก็ได้เจอเข้ากับอัลเบิร์ตและพี่เลี้ยงที่กำลังนั่งขัดเครื่องเงินอยู่ด้วยกัน เธอมองไปที่พวกเขาและรู้สึกว่าตัวเองเหมือนถูกสะกดจิต โดยแสงที่สะท้อนใส่หน้าของซูซี่ทำให้ซูซี่เริ่มเกิดอาการวิงเวียนและแน่นหน้าอก เธอเดินโซซัดโซเซไปที่ห้องเรียน ในขณะที่เพื่อนๆกำลังซ้อมเต้นกันอยู่ ซูซี่ได้บอกเทรนเนอร์ว่าเธอขอเวลาพักหน่อย เพราะอาการของเธอไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แต่เทรนเนอร์ก็ไม่ยอมและบังคับให้ซูซี่ซ้อมเต้น จนทำให้เธอเป็นลมกลางห้องเรียน และมีเลือดไหลออกมาจากทางปากและจมูก เมื่อซูซี่ได้สติกลับคืนมา เธอก็ถูกบังคับให้นอนที่โรงเรียน เพราะต้องคอยเช็คดูอาการอย่างละเอียด หมอได้บอกกับซูซี่ว่าร่างกายของเธออ่อนแอ ซึ่งน่าจะเป็นมาจากการเดินทาง และการโหมฝึกหนักมากเกินไป หมอได้จัดการฉีดยาให้กับซูซี่เพื่อให้เธอพักผ่อน และกำชับกับเทรนเนอร์ว่าให้เธอกินอาหารอ่อนๆและดื่มไวน์ด้วย เพราะไวน์จะช่วยให้เลือดลมของซูซี่หมุนเวียนดีขึ้น ตกเย็นวันนั้นซาร่าได้เดินมาทักทายซูซี่ที่ห้องนอน โดยมีปาวลัสยกอาหารมาเสิร์ฟให้กับซูซี่ ซึ่งในจังหวะเดียวกันนั้นเสียงกริ่งอาหารเย็นก็ดัง จึงทำให้ซาร่าขอแยกตัวไปทานข้าวเย็น ซูซี่ได้ลุกขึ้นมานั่งหวีผมอยู่ที่หน้ากระจก ก่อนที่จะมีหนอนตกลงมาใส่หัวของเธอ เมื่อซูซี่เงยหน้าขึ้นไปมอง เธอก็ได้เห็นฝูงหนอนจำนวนมากที่กำลังไต่เพดานอยู่ทำให้พวกนักเรียนพากันวิ่งหนีแตกตื่นออกมา เทรนเนอร์ได้ให้ทุกคนลงไปที่ข้างล่าง และเข้าไปสำรวจที่ห้องใต้หลังคา ก่อนที่จะพบความจริงว่าทั้งห้องเต็มไปด้วยพวกหนอนที่เดินกันยัวเยี้ย เนื่องจากมีรางอาหารที่เน่าเสียถูกวางทิ้งไว้ที่ด้านบน มาดามแรงได้เข้ามาขอโทษกับผู้นักเรียนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมย้ายที่นอนของผู้นักเรียนให้ไปนอนที่อื่นเป็นการชั่วคราว ขณะที่ผู้นักเรียนกำลังนอนหลับอยู่ ก็มีเงาของใครบางคนเดินเพ่นพ่านอยู่ที่ด้านนอก ซาร่าที่ได้ยินเสียงประหลาด เธอก็เลยบอกให้ซูซี่ลองฟังเสียงดู ซาร่าได้บอกกับซูซี่ว่านี่คือเสียงผู้อำนวยการ ซูซี่ก็เลยถามซาร่าว่าเธอรู้ได้ยังไง ซาร่าก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อปีที่แล้ว เธอย้ายมาเรียนที่นี่ครั้งแรก และมีโอกาสได้นอนในห้องรับแขก เพราะห้องนักเรียนเต็มเหมือนกับตอนนี้ เธอได้ยินเสียงประหลาดที่ดูคล้ายกับเสียงกรน และมันน่ากลัวจนน่าขนหัวลุก ผู้อำนวยการจะต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ และน่าจะซ่อนตัวอยู่หลังผ้าม่านนั่น รุ่งเช้าวันต่อมาแดเนียลได้เดินทางไปทำงานตามปกติ เขาได้เดินเข้าไปทักทายกับทุกคน ในส่วนของซาร่าก็เข้ามาถามกับเทรนเนอร์ว่า เมื่อคืนนี้ผู้อำนวยการได้กลับมาที่โรงเรียนหรือเปล่า เทรนเนอร์ก็เลยบอกว่าไม่มีทาง อีกกว่า 2 สัปดาห์กว่าผู้อำนวยการจะกลับมา ที่ด้านนอกอัลเบิร์ตได้มองหมาตัวหนึ่งด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย แต่เจ้าหมาตัวนั้นกลับมีท่าทางหวาดกลัวเขา ที่ภายในห้องเรียนในขณะที่ทุกคนกำลังซ้อมเต้น เทรนเนอร์ได้เดินตรงปรี่เข้ามาต่อว่าแดเนียลที่กำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่ เทรนเนอร์ได้บอกว่าหมาของแดเนียลนั้นกัดอัลเบิร์ตซึ่งเขาเป็นหลานชายของรองผู้อำนวยการ แดเนียลก็เลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้หมาของเขาไม่เคยกัดใครและมันเชื่องมากๆทำให้เทรนเนอร์ถึงกับโมโห และไล่ตะเพิดแดเนียลกับหมาของเขาให้ออกไปจากโรงเรียน และห้ามกลับมาเหยียบที่นี่อีกเป็นอันขาด แดเนียลได้เดินออกไปจากโรงเรียน โดยมีเทรนเนอร์ตะโกนด่าไล่หลังเขา ตกเย็นหลังจากที่ซูซี่ทานอาหารเย็นไป เธอก็เตรียมตัวที่จะเข้านอน ก่อนที่ซาร่าจะเข้ามาชวนเธอคุย เกี่ยวกับเรื่องพวกครูที่โรงเรียน ที่พากันหายตัวไปในตอนกลางคืน พวกเขาเดินไปที่ไหนกันแน่ ซูซี่ก็เลยบอกซาร่าว่าเธอไม่คิดว่าพวกครูจะเดินออกไปที่ข้างนอก เพราะพวกครูเดินไปที่ทางขวา แต่ประตูทางออกของโรงเรียนอยู่ทางซ้าย ซาร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำการจดบันทึกลงไป ทางด้านของแดเนียลที่พยายามจะเดินกลับบ้านอยู่ๆหมาของเขาก็เริ่มเห่ากรรโชกอะไรบางอย่างทำให้แดเนียลตกใจหวาดกลัวมากและถามว่านั่นใครแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาอยู่ๆหมาของแดเนียลก็เกิดคลุ้มคลั่งและกระโจนกัดไปที่คอของเจ้านายของมันแดเนียลที่ถูกหมากัดได้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่เขาจะถูกหมาที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้ฉีกทิ้งร่างของเขาออกเป็นชิ้นๆพวกตำรวจที่ยินเสียงร้องของแดเนียลก็เลยตัดสินใจวิ่งตามเสียงมาดูก่อนที่พวกเขาจะพบว่าแดเนียลที่ถูกฆ่าตายไปแล้วและหมาของเขาก็ได้หายตัวไปในรุ่งเช้าวันต่อมาพวกนักเรียนได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่แดเนียลนั้นถูกหมาของตัวเองกัดตายเริ่มมีข่าวลือแพร่สะพัดไปว่าที่โรงเรียนแห่งนี้จะต้องมีอาถรรพ์อย่างแน่นอนซูซี่ได้เดินทางมาคุยกับมาดามแบงเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้นที่เธอได้เจอกับแพทมาดามแบงจึงได้ถามซูซี่ว่าแพทพูดว่าอะไรในวันนั้นซูซี่ก็เลยบอกว่าเธอน่าจะพูดคำว่าความลับกับดอกไอริสมาดามแบงก็เลยบอกว่าเธอไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรแต่เธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจให้ซูซี่ได้นำเรื่องของแพทมาเล่าให้ซาร่าฟังซาร่าก็เลยบอกว่ามันน่าจะหมายถึงอะไรหรือใครบางคนภายในตึกนี้ก็ได้คนที่เป็นเพื่อนสนิทของแพทหรือคนที่เธอเกลียดวันนั้นที่ซูซี่ได้เห็นแพทเธอดูหวาดกลัวมากไม่แตกต่างไปจากคนบ้าแพทไม่ได้บอกอะไรใครทิ้งเอาไว้ก่อนที่เธอจะถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมซึ่งซาร่าได้สันนิษฐานว่าแพทเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นอีกทั้งยังชอบจดบันทึกเอาไว้ไม่มีใครเคยรู้เรื่องนี้นอกจากเธอกับแฟรงค์เพื่อนสนิทของเธออีกคนเดี๋ยวภายในคืนนี้เธอจะเอาบันทึกของแพทออกมาให้ซูซี่ได้อ่านหลังจากที่ซูซี่ได้นอนหลับไปแล้วซาร่าได้เข้ามาปลุกซูซี่พร้อมบอกกับเธอว่าบันทึกของแพทได้หายไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าซูซี่จะยังตั้งสติไม่ได้ซาร่าได้บอกกับซูซี่ว่าตอนนี้เธอเหลือบันทึกแค่อย่างเดียวซึ่งเป็นบันทึกเกี่ยวกับพฤติกรรมของครูที่เธอพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ซาร่ากำลังบอกให้ซูซี่ตั้งสติก็ได้มีใครบางคนเข้าไปในห้องของซาร่าเธอจึงเอากระดาษใส่เข้าไปในลิ้นชักของซูซี่และตัดสินใจรีบวิ่งหนีไปเธอหนีไปซ่อนตัวที่ห้องใต้หลังคาก่อนที่จะถูกใครบางคนเดินตามมาแล้วใช้มีดโกนกรีดไปที่หลังของเธอซาร่าได้พยายามหนีเข้ามาซ่อนตัวอยู่ภายในห้องโดยมีฆาตกรพยายามงัดห้องเข้ามาซาร่าจึงตัดสินใจปีนหนีไปทางหน้าต่างและโผล่เข้ามาในห้องเก็บอุปกรณ์เธอกระโดดลงพื้นโดยที่ไม่ทันได้มองดูว่าข้างล่างเต็มไปด้วยลวดหนามยิ่งซาร่าพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดลวดหนามก็ยิ่งพันเธอแน่นมากขึ้นเท่านั้นซาร่าได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ฆาตกรคนนั้นจะเข้ามาเชือดคอของเธออย่างใจเย็น รุ่งเช้าวันต่อมาซูซี่ได้เข้ามาหาซาร่าที่ห้องแต่เธอก็พบว่าซาร่าได้หายตัวไปแล้วและสภาพห้องของซาร่าก็เต็มไปด้วยการรื้อค้นเทรนเนอร์กับนักเรียนคนอื่นๆได้บอกกับซูซี่ว่าพวกเขาได้ยินเสียงรถมารับตัวซาร่าไปในตอนเช้าซูซี่ที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงรีบติดต่อไปหาแฟรงค์เพื่อนสนิทของซาร่าเธอได้บอกกับแฟรงค์ว่าซาร่าได้หายตัวไปและขอนัดเจอกับแฟรงค์ในวันนี้เพราะเธอรู้สึกเป็นห่วงซาร่ามากๆและเธอก็ไม่เชื่อว่าซาร่าจะหนีไปแล้วแฟรงค์ได้บอกกับซูซี่ว่าไม่มีใครได้ข่าวของซาร่าเลยว่าเธอหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแฟรงค์ได้บอกต่อไปอีกว่าให้รอวันจันทร์ซึ่งเป็นวันที่พ่อของซาร่าจะมาเยี่ยมพวกเราอาจจะได้ข่าวคราวอะไรจากเธอบ้างแฟรงค์ได้บอกกับซูซี่ว่าซาร่านั้นเคยเป็นคนไข้จิตเวชของเขาและช่วงนี้อาการของเธอกำเริบมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเรื่องราวของโรงเรียนที่นั่นมีใครบางคนยัดเยียดความเชื่อว่าที่โรงเรียนแห่งนั้นมีแม่มดซึ่งซาร่าก็เชื่อเป็นตุเป็นตะจนทำให้อาการของเธอกำเริบแฟรงค์ได้ตัดสินใจเล่าประวัติของโรงเรียนให้ซูซี่ฟังโดยที่โรงเรียนแห่งนั้นถูกก่อตั้งโดยเฮเลนา มากอสซึ่งในอดีตผู้คนเชื่อว่าเธอคนนี้คือแม่มดและเธอคนนี้นี่แหละที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนแรกหลังจากที่เธอก่อตั้งโรงเรียนได้ไม่นานเฮเลนาก็ถูกไฟคลอกตายที่โรงเรียนก่อนที่โรงเรียนแห่งนี้จะแปรสภาพกลายเป็นโรงเรียนสอนบัลเล่ต์ชื่อดังซูซี่ก็เลยถามแฟรงค์ว่าแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับแม่มดตรงไหน แฟรงค์จึงได้จัดการเรียกตัวมิลิอุสอาจารย์ทางด้านมนุษยศาสตร์ให้เข้ามาคุยด้วยซูซี่นั้นไม่เชื่อว่าแม่มดจะมีอยู่จริงมิลิอุสจึงได้บอกว่าแม่มดนั้นมีอยู่จริงและพวกเธอจะเชี่ยวชาญในด้านของคาถาอาคมมนต์สะกดและคำสาปของแม่มดนั้นจะทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายกับคนอื่นและเธอจะลงมือฆ่าทุกคนที่ขัดขวางเส้นทางของเธอซูซี่จึงได้ถามว่าแล้วเฮเลนามาโกสล่ะเธอใช่แม่มดตัวจริงหรือเปล่ามิลิอุสก็เลยบอกว่าตัวจริงเสียงจริงแน่นอนแถมยังเป็นแม่มดที่มีฤทธิ์มากกว่าตนอื่นๆหลังจากที่คุยกับมิลิอุสเสร็จเรียบร้อยแล้วซูซี่ก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงเรียนก่อนที่เธอจะพบว่าเด็กนักเรียนทุกคนได้ไปดูบัลเล่ต์กันหมดเหลือแต่เธออยู่ที่โรงเรียนเพียงแค่คนเดียวในขณะที่ซูซี่จะโทรไปหาแฟรงค์ฝนก็ตกหนักมากจนทำให้สายหลุดซูซี่ได้มองเห็นดวงตาของอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเธอผ่านทางหน้าต่างเธอจึงได้ตัดสินใจเปิดหน้าต่างออกดูและพบว่ามันเป็นค้างคาวขนาดใหญ่มันได้พุ่งเข้ามากัดใบหน้าของซูซี่ซูซี่จะเอาผ้าคลุมมันและใช้เก้าอี้ทุบมันจนตายซูซี่ได้มาสูบบุหรี่ด้วยความเครียดเพราะตอนนี้สายโทรศัพท์ถูกตัดและไฟฟ้าก็มาดับลงไปอีกซูซี่ได้เหลือบไปเห็นกระดาษโน้ตที่ซาร่าทิ้งเอาไว้โดยที่มันได้เขียนระบุเอาไว้ว่าให้เดินไปตามก้าวเดินที่จดบันทึกเอาไว้ภายในโน้ตอันนี้และมุ่งหน้าไปยังห้องของผู้อำนวยการซูซี่ได้สังเกตเห็นถึงดอกไอริสและคำพูดของแพทในวันนั้นมันคือคำบอกใบ้ที่จะเปิดห้องลับที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้อยู่ภายในโรงเรียนหลังจากที่ซูซี่ได้แอบย่องเข้าไปเธอก็ได้เห็นมาดามแบลงพร้อมกับทุกๆคนที่อยู่ในห้องลับมีคำสั่งให้ทุกคนลงมือฆ่าซูซี่ซะและทำการสาปแช่งวิญญาณของเธออัลเบิร์ตที่รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างเขาก็เลยบอกให้เปาลาออกมาดูซูซี่ที่เห็นแบบนั้นจึงรีบไปซ่อนตัวและเธอก็ได้พบกับศพของเพื่อนๆที่ถูกฆ่าและตรึงเอาไว้ซูซี่ตกใจมากและเผลอเข้าไปในห้องผู้อำนวยการก่อนที่เธอจะชนเข้ากับรูปปั้นจนตกแตกผู้อำนวยการที่เป็นหญิงชราได้ส่งเสียงทักทายเธอหลังผ้าม่านซูซี่จึงได้คว้าเหล็กขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเธอได้ตัดสินใจเปิดม่านออกดูแต่เธอก็ไม่พบหญิงชราอยู่ที่นั่นแล้วหญิงชราได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาก่อนที่ประตูห้องจะเปิดและมีศพของซาร่าที่เดินถือมีดเข้ามาจะทำร้ายซูซี่ซูซี่ตกใจมากและมองไปที่เตียงก่อนที่เธอจะเห็นเงาอะไรบางอย่างขยับอยู่ภายในนั้นเธอจึงได้ตัดสินใจแทงลงไปที่เงาร่างของหญิงชราได้ปรากฏตัวขึ้นโดยมีเหล็กแหลมทิ่มทะลุคอหอยแม่มดเฮเลนาได้ถูกกำลับลงแล้วและตึกของเธอก็กำลังจะถล่มซูซี่ได้ตัดสินใจรีบวิ่งหนีออกมาจากตึกตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนของเหล่าสาวกของเฮเลนาทุกคนต้องตายอย่างทรมานอยู่ภายในซากอาคารมีแต่เพียงซูซี่เท่านั้นที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวเธอยิ้มออกมาอย่างโล่งอกที่ได้แก้แค้นแทนเพื่อนๆและสามารถจัดการกับแม่มดได้สำเร็จก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Suspiria นั้นจัดได้ว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญสุดคลาสสิกขึ้นหิ้งของผู้กำกับอย่างดาริโอ อันเจนโตโดยที่มันจะอยู่ในภาพยนตร์ชุดที่มีชื่อเรียกว่า Three Mother ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดสามพี่น้องโดยที่แม่มดคนโตจะมีชื่อเรียกว่า Mother of Sighs อาศัยอยู่ที่ไฟบวกในประเทศเยอรมนีแม่มดรางร้ายในภาพยนตร์เรื่อง Suspiria อีกตนหนึ่งจะอาศัยอยู่ในกรุงโรมเป็นแม่มดคนรองที่มีชื่อเรียกว่า Mother of Tears แม่มดแห่งความโศกเศร้าจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Mother of Tears และแม่มดคนสุดท้องจะอาศัยอยู่ในมหานครนิวยอร์กซึ่งเธอมีชื่อเรียกว่า Mother of Darkness แม่มดแห่งความมืดมนสำหรับใครหลายๆคนในตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าภาพยนตร์อย่าง Suspiria นั้นไม่เห็นว่ามันจะพีคหรือน่ากลัวตรงไหนเลยแต่หากเราย้อนกลับไปเมื่อปี 1977 ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉาย ภาพยนตร์อย่าง Suspiria นั้น ต้องเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ในตำนานที่จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของความโหด ทั้งแสง สี เสียง และรวมไปถึงอารมณ์ความรู้สึกในตอนนั้น ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับหนังสยองขวัญหลายๆคน แถมยังเป็นการปฏิวัติหนังสยองขวัญให้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งในยุคนั้นด้วย และหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จ ผู้กำกับอย่างดาริโอ อาเจนโตก็ได้ทำการสร้างภาคต่อของมันออกมา โดยไล่เลียงไปตามแม่มดแต่ละคน ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าสนุกไม่แพ้กัน ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆอยากฟังต่อก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่าง เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Suspiria ซึ่งหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ